ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมพาโชคเนาะค่ะเนาะวันนี้แอดก็ได้เดินทางมาที่วัดดอนป่ากล้วยเนาะค่ะเนาะมาหาอาจารย์เพชรรุ่งไฟเนาะค่ะก็มาตามแนวทางตามตัวเลขนะคะ ตามตัวดีตัวเด็ดนะคะ ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาคือเก่าเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอาจารย์เพิ่นว่าจะปล่อยและจะเน้นให้นะคะ เน้นเน้นให้เลยนะคะมื้อนี้ว่าเป็นโตใดเนาะค่ะ มั่นใจคักค่ะว่ามื้อนี้ว่าเพิ่นเน้นให้โตดีโตเด็ดโตเด่นเลยเนาะค่ะเนาะค่ะ ก่อนจะเข้าไปหาอาจารย์เพิ่นเนาะค่ะ ไปคุยกับอาจารย์เพิ่นก็อย่าลืมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาใหม่นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนกับทางช่องเนาะค่ะเนาะจะได้บ่พลาดตัวเลขตัวดีตัวเด็ดกับทางช่องพิมพาโชคเนาะค่ะเนาะกะเข้าไปคุยกับพระอาจารย์เพิ่นเลยเนาะค่ะเนาะกราบนมัสการอาจารย์เพิ่นพร้อมๆกับแอดเลยเนาะค่ะ
อันอ่าหกสองหกสองเก้าสองเอา
ตั้งดีๆสิลูก
หกสองเก้าสอง
ขาไม่ถึงกันนะ
ตัวเดียวกันตัวรองเด่นเก้าสองอย่างเดียว หัวขึ้นหัวลงหกสองหกกับเก้าตัวเดียวกันเนี่ยปู่เคยบอกอันนี้ล่างเป็นล่าง
โอ้แน่นอนแต่กระชับยัง
มา
มันจะไปต้อง
เต็มที่เลยตัวนี้
อัดไปเลย
อืม
อัดแล้วบ่
บ่แล้ว
เอ้
บ่ได้นับพร้อมนะ
นับหนึ่งสองสามไหม
เพิ่นนับพร้อมได้ไหม
ล่างมั่นใจสามเจ็ดกับเก้าเจ็ดเอ่อเก้าแปดสามเจ็ดเก้าแปดมั่นใจที่สุด
ครับ
มาวันเสาร์ถึกแล้ว
อืม
ก่อน
เลขมันจะมาเพราะคือบ้านที่เมือง
ครับ
ถ้าตัวคิดว่า เลขมันจะออกวันที่สิบหก
ครับ
เลขมันจะออกวันที่สิบหกจำไว้เม็ดเดียว
คือบ่ขายคือบ่ขายบ่ขาย
เอ่อบนบนให้สองหางตัวนี้หางเดียวเอ่อเก้าสองหกสองหัวขึ้นหัวลงรองเก้าหกหนึ่งหนึ่งสองสามอันนี้บ่แม่นเนี่ยเออ
ล่างให้เท่านั้น
ล่างให้เท่านี้เลขจะออกวันที่สิบหก
อืม
เขาสิออกวันใดก็สร้างเอาวันที่สิบหก
อืม
ถ้าปีนี้มันเป็นปีที่เจริญ ปีที่มันเจริญรุ่งเรือง ปีหกห้าปู่ให้หกห้าฟันธงมีแค่นี้ เลขจากวันที่สิบหกแต่ปีนี้ปีหกห้า
อืม มีเท่านั้นเนาะปูเนาะ
แมทอันนี้ก็ให้สองให้สองหาง อันนี้ก็ให้สองหาง แต่มันหัวขึ้นหัวลง
มันก็เลยเพิ่มมา
แมน
มันก็เลยเป็น
เท่านี้ขั้นขั้นได้ก็ได้ไปเลยขั้นบ่ได้ก็บ่ได้ไปเลยแต่แต่
ถ้าบ่ได้ก็สวัสดีครับเลย
แมนแต่ว่ามันโลกเลขมันมานี่เลขมันมานี่นะคือปู่ไปปู่ปู่ว่าไปแล้วแปดหกสองเออปู่ว่าไปแล้วสองหกแปดปู่นั่นก็เอา same same
อืม
เอาตัวนี้ปั๊บเอา same เอาแต้มเดียว ถ้าได้ก็ได้ได้ แต่มั่นใจมั่นใจเก้าสามเจ็ดตัวตรงเลย เลขมันมาหางมาหางล่างแต่ว่าปู่ให้สามตัวแต่หกประตู
อืม มั่นใจเก้าสามเจ็ดเนาะปูเนาะ
แต่มั่นใจว่าเลขเมื่อกี้นี่มันมาหกสามเราจะเอามันเอามันมาออกอีกเจ็ดสาม
ครับ
เออเจ็ดสามเลขเลขตัวตรงนี่เก้าสามเจ็ดวงกลมไว้นี่สามเจ็ดมาแน่นอน
ครับ
ถ้าลองถ้าไม่ออกตัวนี้มาตัวนี้เลย มาตัวนี้เลย
ห้าเก้า
เก้าแปดแปดเก้าอย่าลืม
อืม
ถ้าบนไม่ไม่มาสองหกก็เก้าสองหัวขึ้นหัวลง ลอง ลองตัวนี้
โอ้ล่องเก้า
ลองตัวนี้
ตัวร่องเก้าหก
เก้าหก แมนมาแบบนี้เรียก
แต่ว่าตัวเน้นคือเก้าสอง
เก้าสองก็เก้าสองร่องเก้าหกแต่ว่าเลขมันใจคือว่า
ครับ เอาหันมาทางพี่เนี่ยปูบัด
เออ มันใจคือว่าเก้าสองหกสอง
เออมันค่อยบ่วิน อ่า
เก้ากับหกตัวเดียวกัน แต่ถ้าลูกหลานว่า เอาคือมีเก้าหกมันก็มานี่แหละอันเดียวกันนี่แหละเอามาใส่มันมันเนี่ย เอามาใส่มันเป็นรูปเป็นถ้ำไปเนี่ยมัน
เก้าสองหกสองนะปู เก้ากับหกตัวเดียวกันเลยเป็นเก้าสองหกสอง
เก้าสองหกสอง
อืม
มาหางเดียวครับ
ล่างสามเจ็ดเก้าแปด
ล่างสามเจ็ดเก้าแปด
แต่ว่าเลขสิออกวันที่สิบหก
โอ้เรียกสองวันที่สิบหก
เอาไว้ตารางอันเนี้ยเอาไว้ตารางเอออย่าลืมว่ามันสิออกวันที่สิบหกเลขปล่อยปียังดอกปูว่าท่านปีหกขาเท่านี้
อื ม
อันนี้ในฝันบ่ปู
ฮะ
ว่าฝันแล้ว
ฝันบ่ในฝันบ่
แมนแล้ว
โอ้ฝัน
ปูฝันบ่ครับ
ฝัน
โอ
อืม
้
ฝันน้องสั้น
ฝันว่าเขาเจ้าวงเสน่ห์ฟังว่าไหม
เลขนี่บ่แม่นเลขคิดเอาคำนวณเอาว่ามันเลขว่าสิวิ่งเดือนวิ่งนี่ปู่เฮ็ดบ่เป็นคือว่าปู่ฝันว่า ห้วย วันที่ใดล่ะมันสิว่าว่าซั่นว่าเขาว่าวันที่สิบหกว่าซั่น
เขาว่าน่ะ
ห้วยมันคือไปจังซั่นปู่ว่าซั่นอาจารย์ถามนะมันปู่อยู่นี่ล่ะ
อืม ครับครับ
เอ้ามันบ่ออกดอกวันเขาว่ามันสิออกวันที่สิบหกว่าซั่นอ๋อสิบหกกับสิบหกเด้อว่าซั่น
อื ม
เออ อันนี้มีเณรน้อยถามว่า มันปีหยังปู่บ่นี่เอ้าว่าซั่น โอ้บ่รู้จักบ่ว่าซั่นปีหกสิบห้าว่าซั่นว่า โอ้ยก็แม่นคักปานหยังบัด ปีมันเด้ อืมให้พิจารณาว่าปีมัน เออแต่ว่านี่ละมิตได้ตัวนี้แต่ว่าเพิ่นเถียงกันว่าห้วยมันวันที่ใดล่ะว่าซั่น
เอ่อ
ปีหยังว่าซั่นห้วยปีหกห้าว่าซั่นหมอหนึ่งว่า อ้าวก็สิมาจังซี่
อันนี้คือเนี่ยอันนี้
ถ้าสมมติว่าห้วยอยากได้สามตัวนะปู่ว่าซั่นว่า ห้วยสามตัวก็เอารวดแล้วตัวนี้แล้วรวดเนี่ยเข้านี่แหละเนี่ยสามเจ็ดนี่แหละเนี่ยไส้มันรวดเนี่ยตอนนั้นล่ะก็ตัวเดียวกันนี่ล่ะกันถือว่าเอาตัวนี้ก็ตัวเดียวกันนี่ก็ตัวเดียวกันนี่เมืองเกิ้งนี่ เล่นรถไผสิว่าจังไดก็สั่งลูกหลาน
เอาแม่ทำเลยปู
กินซอสปะครับปู
อืม ยังก็ได้ทำไว้ยังไง
คือหมู่บ่ มันคือเพิ่นก็สาธุ
อืม อืม คือบ่คือกะ ผิดหน้าเด้อพ่อพี่น้องกัน
ปู่ ปู่ ปู่บ่ถนัดเรื่องโชคเรื่องลาภเรื่องอันนี้ปู่บ่ค่อยถนัดหนังสือ ปู่บ่ได้เข้าหนังสือ ปู่จบป สี่ บ่แม่นบอกหวยเด้อล่ะ เก้ากับหกตัวเดียวกัน เออ มันเป็นหกเป็นสองหกก็ได้เป็นเก้าสองก็ได้
เก้าสองหกสอง
ปัดเก้าตัวนี้เอายังมาใส่ปูเอาตัวนี้มาใส่มันเลยเป็นอันเดียวกัน
โอ้เลยเป็นหกเก้าหกเนาะ
ครับมานำกันทั้งสองอันให้เขาเจ้าได้เปรียบเทียบว่าของเก่าของใหม่ ปูตัดแล้วเหลือจักตัวของสินะเดี๋ยวเปรียบเทียบไว้ครับ
เนี่ย คือตัดแล้ว ก็ตัวเดียวกันก็ตัดแล้วก็
อืม อืม
เอา อันนี้หกกับเก้าตัวเดียวกันอันเดียวกันเนี่ยเนี่ยก็ ก็คู่นี่แหละนี่คู่นี่แหละเนี่ย
อืม
เอามาตัดออก มาตัวนี้หางเดียว
ตัดศูนย์สี่กับสี่แปดทิมขาดร้อยเลย
ปล่อยปูว่าประมาณนะเด็กมันบ่มีนะ
อืม
โอ้ยเอาจังสี่ไป คันเลขออกสี่แปดปูสิบ่สันเข่าสิบห้ามือไป
โอ
สิบ้ ห้ามือสิบหกมือ
นี่มังทีละคอนเทนต์
เมื่อบ่สันเข่าเลยสิกินหยังละบาดเนี่ยโอ้ยว่าแต่ว่าเป็นเข่า เออเอาเอาจังสั้นโลดถ้าเลขไม่ออก เก้าสองสองเก้าสองหกหกสอง บนหรือล่างไม่เกี่ยวกันกับวันที่สิบหกกับแปดเก้านี่กับสามเจ็ดนี่ เอานับไปเลยว่าสันเขาเร็วนับตือมันมือมันออกเลยว่า ปูว่าประมาทแต่ไม่ฟันธงปูที่ ว่าสันเขาอยู่สิบหามือ
ผมสิมาจอบเลยหลวงพ่อเด้อ หลังจากเลี้ยวแล้วขันไม่มีนั่นผมสิมาจอบเลยว่าหลวงพ่อสิสันบ่สัน
เอาเขียน แม่นแล้วเอาจังซี่รวดเอาคือว่าปูนี่กัน
บ่พงพารวยบ่จอบพงพารวยสิมาบวชนำแล้ว
สาธุ เอาปากเด้อเว้าน่ะปูจะบอกให้
ครับครับ
อืม
ถ้ารวยรวยไปเลยถ้าได้ได้ไปเลย เออปูเป็นจังซั่นปูเป็นคนเว้าจังซี่เว้าความบ่เป็นปูดอนกล้วยนี่ล่ะคนจังว่าปูว่า แต่เลขโชคเรานี่มั่นใจ
อืม
มั่นใจ
มั่นใจ
แมน
ว่าบางหนึงปูไก่สามหกตัวเดียวตัว
มั่นใจสามตัวตรงนี่มั่นใจหลายนี่มั่นใจแท้ๆนี่
อืม
อืม
แต่ว่าปูว่านี่ มันแต้มเดียวก็เรียกมาใส่คันผู้ว่าผู้มักเล่นว่าโอ๊ยว่าแต่มันเข้าปูนี่ก็เล่นไปตามนี่แต่ว่าปูวงกลมไว้ให้นี่ เนี่ย อันนี้ ตัวนี้เก้าสามเจ็ด
อืม
มันก็มาตัวเดียวกันแต้มเดียว
เก้า
เนี่ยแต้มเดียว
เจ็ด
เออปูวานหกสามสั่น เก้าสามเก้าสามบาทนี่มันมาตัวเก่าอีกแต่ว่าปูสอนไปทั้งเพบักเนี่ยบัดเนี่ย บานปูเจ้าสามเจ็ดใส่นี่ สามเจ็ด เก้าแปดล่างอันนั้นล่องอ่า
ลองดู
อันนี้สองหก
หกเก้า
เก้าสอง ตัวเดียวกัน
อืม
อืม
มันก็เก้าตัวเดียวกันเนาะ
หกสองเก้าสอง
คือให้สามตัวแต่ว่ามันมันเป็นเลขสองตัว
ครับ
บ้าบออกเก้าสองไปใส่เลย เก้าสองไปใส่ สามเจ็ดบ้าล่องตัวนี้เอา
อืมเห็นบ่
ปูให้สัญญารถมาลงโทษปูรถบ่สันเขาเลยติปูวังหนึ่งเห็นว่าสันบ่สันกันบ่ออกตัวนี้บ่สันบ่ออกได้ชุดนี้เนี่ยเบิ่งรถลูกหลานนี่ ปูแต่ว่าปูบ่ประมาท เว้าภาษาบ้านเฮาปูบ่ประมาท เพิ่นว่าดีก็ดีนำเพิ่นเพิ่นว่าได้เพิ่นคือว่าบ่ออกในชุดนี้นี่ มาว่าจังได๋ปูว่าซั่นบ่เข้า ปูว่าบ่สันเข้าติว่าซั่นเบ้อบ่สันก็บ่สันอีหลี กินลวกผักลวกหญ้าไปซั่นแล้ว
มันสิได้สันคือเก่าเหรอปู่ มันสิได้สันคือเก่ามันสิออกอยู่ค่ะสา
นะ สาธุเจริญพรว่าจังซั่นเออนี่ผู้นี้มีโชคข้อมูลนี่เออคืออยู่
<laughs> ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
ขนาดลงโทษเจ้าของยังบ่ให้ลงโทษอยู่นี่เอา
ค่ะจังไดก็บ่ได้ลงปู่ค่ะ
เออ
มันสิมาแล้วล่ะนั่น
มันสิมาอยู่
ค่ะ
คืออยู่งวดวันหนึงแฮงเขียนให้สามหกตัวเดียวตัว
เออกษาจักว่าซั่นตัว
เออติดเพื่อเจอไว้ทั้งๆ
มีผู้ใดบ่ละบัด
ค่ะ
อืม
อันแล้วมันเป็นจังซั่นแล้วได้เคียงค่อนอันนี้ก็บ่ประมาทเด้อลูกหลาน เออก็เบิ่งตามนี่เพิ่นดังมาจังได๋ก็บ่ฮู้จักแต่ว่าเฮาเอาจังซี่ เออ
อืม
เพราะว่า เพิ่นเพิ่นว่าแล้วตัวเนี่ยเออเพิ่นว่าแล้วตัวเนี่ยก็เลยมาใส่นี่เพิ่นว่าแล้ว ห่วยคือจัง ใกล้กันแท้ว่าซั่นก็ว่าแล้วซับ อืม ครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็คือเพิ่นว่าแล้วเนี่ย เออเพิ่นว่าแล้วเด้อ
เก้าสามเจ็ด
แมนเออบ่บักนี่บักเนี่ยเพิ่นว่าแล้ว
โอ้บักเก้าเจ็ด
แมนเพิ่นว่าแล้ว
โอ้
แต่ว่าเฮาของเฮาว่าแล้วนี่ของเฮาของเฮานี่สามเจ็ด
ครับ โอ
ค่ะ
เพิ่น้ว่าแล้ว
ครับ
แต่ว่าเฮาสิเอาไปจังซี่บัด
ค่ะ
ครับ
เฮาเอาไปจังซี่
อ๋อ
เอออันบ่คัก ตัวเดียวกันก็คือตัวนี้แหละคือปู่บอกบัดนี้ว่าปู่คือจังเขียนมั่วบ่แม่นเขียนมั่วจังว่าเนี่ย เนี่ย ข้อสำคัญอย่าลืมว่ามันสิออกวันที่สิบหก
ค่ะ
ปีหยังละมื้อเนี่ย ปีหยังปีนี้นั่นล่ะ เอาจะจะเลื่อนจะเลื่อนให้มั่งมีสีสุข
เอาเอาสั่นเนาะปูเนาะ
พรใดอันประเสริฐเลิศกว่ามนุษย์และเทวดาทั้งหลายจงปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานที่มีความ
ค่ะสาธุค่ะปู่ค่ะ สา
อกตัญญูกตเวทีผู้มีพระคุณขอให้ร่ำรวยปีเก่าบ่ดีก็ขอให้มันผ่านไป สิ่งที่มันบ่ดีแต่มันผ่านไป สิ่งที่มันดีหรือไม่ดีให้มันดีขึ้นในปีหกห้านี้
สา สา
ก็ขอให้มันร่ำรวยเจริญเจ
อ๋อสาธุ
สาธุสาธุ
ริญอ้าวปีหกห้าให้เจริญเจริญอ้าว
ครับเริ่มสิบหกกับห้าหก
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของปู่เพชรรุ่งไฟเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นเน้นๆมาให้แล้วเนาะค่ะ คือ แปดสองหกเนาะค่ะเนาะแปดสองหกเก้าหกกับเก้าสองเด้อค่ะระวังว่าเก้ากับหกตัวเดียวกันนะคะก็กลับหัวกันเอาเนาะค่ะเนาะก็กับเก้าสามเจ็ดนะคะ ที่เน้นๆที่อาจารย์เพิ่นที่ปู่เพิ่นเน้นๆเลยนะคะนั่นคือเก้าสามเจ็ดนะคะ อย่าลืมตัดสองตัวนำเด้อค่ะเด้อแล้วก็เก้าแปดกับหกเก้านะคะ แล้วกับที่ว่าเลขออกวันที่สิบหกค่ะพศหกสิบห้าเนาะค่ะเนาะ มักกะจัดคัดกะพานนะคะ คนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่ภาคอีสานเนาะค่ะเนาะวิเคราะห์ดีๆนะคะ ค่ะกะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อเอาไปพิจารณานะคะเนาะ ค่ะใส่สติวิเคราะห์ดีๆก่อนการลงทุนเนาะค่ะเลขก็มีผิดถูกมีผิดเป็นธรรมดาเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็แคปหน้าจอกันไว้เลยเนาะค่ะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอฝาก แค่แค่นี้ก่อนนะคะพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ จะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนกับทางช่องพิมพาโชคเนาะค่ะเนาะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้หาคลิปดีๆ ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้รับชมรับฟังนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดี